เฟิร์นนพจิรา เสียใจปมวางยาสลบ แมวรับเครียด จนร้องไห้เจอเมนหนักที่สุด เฟิร์นนพจิรา เสียใจกับเหตุการณ์ วางยาสลบ แมวยอมรับ เครียดจนร้องไห้เจอคอมเมนต์แรงหนักที่สุด คิดอยากฟ้อง แต่ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ หลังจากมีดราม่าจากซีรีส์เรื่อง แม่หยัว ที่มีการวางยาสลบแมวขณะเข้าฉาก จนมีกระแสออกมาแบนแม่หยัว จนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน X ล่าสุดวันที่ 3 ธันวาคม เฟิร์นนพจิรา ผู้รับบทเป็นตันหยง หรือท้าวอินทรเทวี จากเรื่องแม่หยัวได้มาร่วมฉลองครบรอบ 19 ปี สุดยิ่งใหญ่ สยามพารากอน 19 TH Anniversary The Magical Celebration ณ พาร์คพารากอน ชั้น M ศูนย์การค้าสยาม พารากอน พร้อมตอบถึงประเด็นดังกล่าว โดยเธอได้เผยว่าเป็นเหมือนกับแถลงที่เธอได้ออกมาชี้แจงเลย ส่วนตัวแล้ว เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวนี้จะเป็นบทเรียนให้กับทีมงานทุกๆ คนยอมรับเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเสียน้ำตา บางคอมเมนต์ก็แรงขนาดถึงขั้นว่าไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ จากดราม่าการวางยาแมวในซีรีส์แม่หยัว ส่วนตัวเฟิร์นที่ในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวเฟิร์นก็ได้ออกมาพูดในส่วนของตัวเอง ผ่านทางโซเชียลไปแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบทเรียนให้กับทีมงานให้ระมัดระวัง ก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับความผิดพลาดที่มันได้เกิดขึ้น จากภาพที่ออกมาเราตกใจไหม ตกใจครับ เป็นไปตามที่ได้แถลงไว้ เขาบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้น เพราะนักแสดงออกมาบอก คิดว่าตรงนี้ขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วกัน สุดท้ายแล้ว เฟิร์นคิดว่าเรื่องนี้มันมีคำตอบ และทุกคนก็ได้รับบทเรียนจากสิ่งนี้ จริงๆ แล้วเราทราบกระบวนการทำงานไหม ตัวนักแสดงไม่ทราบอยู่แล้วครับ ไม่ทราบในเรื่องของกระบวนการดังกล่าว จริงๆ ต้องบอกว่าในส่วนของการทำงานนักแสดงก็มีหน้าที่มาแสดง รู้เท่าที่ใน scope งานของตัวเองในเรื่องอื่นๆ มันก็เป็นเรื่องของการจัดการของทีมงาน หลายๆ คนมองว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์เฟิร์นมองว่าอย่างไงบ้าง มันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ในตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็มีคอมเมนต์ว่าแบบทำไมไม่มีการห้ามกัน ก็อย่างที่แจ้งไป คือมันก็เป็นไปตามนั้นเลย เราในฐานะนักแสดงไม่ได้รับรู้ในส่วนตรงนั้นจริงๆ หลายๆ คนก็มองว่าไม่อยากให้ใช้สัตว์จริง ๆ อีกแล้ว คือเฟิร์นมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะ ที่เราเองก็จะได้ให้การทำงานมันถูกต้อง แล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาก็มีชีวิต เขาก็มีค่าในตัวเขาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเรา มันก็เป็นการทำในสิ่งที่มันถูกต้อง มันก็เป็นระเบียบที่จะทำให้การทำงานมันพัฒนาขึ้น ใช้ CG เอาก็ได้เนาะ เฟิร์นว่ามันไม่ควรทำอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อใครก็ตาม เครียดจากข่าวที่เกิดขึ้นไหม เครียดครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็กระทบมากๆ ในเรื่องของจิตใจ แต่ก็เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นักแสดงที่เป็นด้านหน้าของการรับมือเรื่องแบบนี้ได้คุยอะไรกันบ้าง ก็ให้กำลังใจกันครับ ทุกคนเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น รู้ว่าคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าตัวนักแสดงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ เราอยากบอกอะไรกับคนที่ไม่เข้าใจไหม ไม่แล้วครับ เรื่องมันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ได้รับบทเรียนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะบอกก็อยากขอบคุณคนที่เข้าใจ ไม่ได้ส่งข้อความอะไรที่มันไม่ดี หรือทำร้ายจิตใจ เรามีอยากฟ้องไหมกับข้อความไม่ดี มันก็มีนะครับ มันก็มีข้อความที่เข้ามาในลักษณะที่เฟิร์นสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนนี้ แต่รู้สึกว่าเราแค่ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ ในส่วนของพี่ใหม่ก็เป็นส่วนของพี่ใหม่เนอะ แต่ส่วนของพี่ใหม่มันก็รุกรานไปไกลด้วยครับ แต่ในส่วนของเราก็อยากให้มันจบลงตรงนี้ ตอนนี้มีคอมเมนต์แย่ๆอยู่ไหม ไม่มีแล้วครับ ตอนที่มันแรงมันแรงขนาดไหนมีร้องไห้ไหม มีครับ ก็แรงขนาดที่ไม่คิดว่ามันจะแรงได้ขนาดนี้ ก็แรงได้ขนาดนี้เลยหนูว่าก็หนักที่สุด